สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาบนเขาอีกแล้ว ดูหิมะลงแล้วนะ ข้างนอกก็เริ่มลง บนเขาก็ลงแล้ว รอบๆ เราใส่เสื้อมาหนาเกิน เกงก็หนาเกิน ถอด ปลึนไปเลย แล้วเราจะพามาดูเห็ดที่เรา เอาไว้ตรงนั้น <laughs> ทุกคน ตอนนี้เห็ดมันได้แห้งไปหมดแล้วนะ มันหนาวเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เนี่ย เนี่ยเห็นไหม เห็ดมันปู ดำ อุ้ย นะ ยังได้อยู่นะ แข็งๆอยู่ เพราะมันเป็นแห้งไปเลยเนี่ย บางพวกก็แห้งเนี่ย เนี่ย ใช่นะเนี่ย เนี่ยแห้ง ส่วนมากแห้งไปหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม กินได้อยู่นะทุกคนเนี่ย เนี่ย แต่เรา จะถ่ายให้ดูเนี่ย ที่เราเหลือไว้ตอนนั้นนะ ว่าจะมาเก็บอะพอดีหิมะมันลงก่อน เลยไม่ได้กลับมาเก็บ นะ ถ้าเราเก็บไปตอนนี้ก็ได้เนี่ย เก็บไปแล้วก็ไป แช่น้ำนะ ก็เหมือนตากแห้ง เห็ดตากแห้งดีๆนี่เองเนี่ยเห็นไหม นะ ยังสวยๆอยู่ เราจะไม่เหยียบนะเอาไว้เขาแพร่พันธุ์ ถ้าไม่เห็นก็ขอโทษด้วยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ยังได้อยู่ค่ะ เนี่ย ที่เราเหลือไว้ตอนนั้น ยังเลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆไป เนี่ยเห็นไหม นี่ ยังอยู่เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเป็นเห็ดแห้ง เห็ดกรอบไปซะแล้ว นี่นะนี่ โอ้ย ขา โอ้สิเนี่ย ยังอยู่ค่ะยังอยู่ เป็นเห็ดแห้งเห็ดกรอบ เอาละเวลาเอาไปล้าง เวลาเอาไปล้างเอาไปแช่น้ำสักพักหนึ่งมันก็จะตึงขึ้นมาเหมือนเห็ด ปกติอะ ยังอยู่ยังอยู่ ให้มันแห้งแพร่พันธุ์ไป ปีหน้าจะได้มาเก็บอีก แถวนี้ก็ยังมีอยู่ เหมือนเดิม โอ้ย โอ้ย มุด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 เอ้ย นะเห็นไหม เยอะอยู่นะ ที่เราเหลือไว้อะเนี่ย ตะเมาะตะแมะ หิมะจับแล้ว ดำ หิมะเริ่มจับแล้ว หิมะท่วมไปเยอะแล้วเนี่ยเห็น อยู่ในเนี้ย นะ โอ้ยอันนี้ยังสดๆอยู่เลย นะ นางสู้ชีวิต <laughs> โอ้สงสาร สู้ชีวิตสุดๆเลยเนี่ย ดู ไม่ยอมแห้ง นี่นะเนี่ย ตะเมาะตะแมะ หนาวเนาะ นางก็ยังไม่ยอมลาโลก ยังอยู่ยังอยู่ นี่อยู่นะ แต่ไม่ค่อยเห็นเพราะว่าหิมะมัน ปิดกลบไว้ส่วนหนึ่งแล้ว ที่พวกที่โผล่ขึ้นมาเราถึงเห็น ที่เป็นบางที่ แล้วบางที่ที่ ถ้าเก็บก็ได้นะแต่ว่าเราจะดูก่อน เราไม่น่าจะเก็บหรอกเราเก็บไว้ให้มันเป็น พันไปปีหน้าจะได้มาเก็บอีก ก็พวกนี้แหละที่มันจะเกิดขึ้นมา เหมือนเก่า พวกแห้งๆแห้งๆกรอบๆเนี่ย เนี่ยทุกคน แช่น้ำ แช่น้ำแช่น้ำ แล้วเพิ่งมานะ เพิ่งมาเพิ่งขึ้นมาถึงตะกี้นี่ เราใส่เสื้อผ้าหนาเกิน มัน เดินยาก เรานึกว่ามันหนาวจัดขนาดนั้นมันก็หนาวอยู่แต่เวลาเดินขึ้นเขาอะ เนี่ย เดินขึ้นเขาแล้วมันร้อนสิ ต้องใส่อีกตัวหนึ่งที่จริง รีบจัด ยังอยู่ยังอยู่ ดำอะ เห็ดมันปูกลางหิมะค่ะ ยังพอได้เก็บอยู่นะคะ เนี่ย เก็บไปแล้วก็ไปใส่ ล้างล้าง มันก็จะตึงขึ้นมาเหมือนเราตากแห้งนะ อันที่จริงนะที่เราเก็บไปนะยังกินไม่หมดนะ เราเก็บไว้หลังบ้านใส่ถุงไว้งั้นแหละยังไม่เสียนะ ยังไม่เสีย อาทิตย์ที่แล้วเราเอามาทำห่อหมกอีก ยังไม่เสีย ขนาดเราไปเก็บมานั้นเป็นเดือนแล้ว คิดว่าเป็นเดือนแล้วแหละนั้น ไว้หลังบ้านนะ ที่มาเก็บตรงนี้ เหลือไอ้ตรงที่เราเคยมาเก็บตรงนี้นั่นแหละ ที่ยังไม่ได้กิน เนี่ยก็จะแข็งๆหน่อยแต่ว่าเราเอาไปล้างมันก็เหมือนเห็ดปกติ เพราะว่ามันหนาว เย็นมากแล้ว ดูสิ โอ้ยยาวแล้วนะคลิป เดี๋ยวเราจะพา ไปดูตรงนู้นที่เราเก็บไว้ โอ้ย น้ำมูกไหลเย็น จะยาวเกิน ตรงนี้ก็ยังเหลือเยอะแยะ ส่วนตรงนี้หิมะกลบเรียบร้อย หาไม่เจอแล้วเนี่ย เห็ดมันปู นะ โอ้ยนี่ จะเด็ดขึ้นมาให้ดูนะ ไหนละนี่ เวลาไปล้างมันก็จะตึงขึ้นมา โดนน้ำ นี่เป็นเห็ดตากแห้งแต่มันเป็นตากตรงหิมะนะทุกคน ฟรีซในช่องหิมะช่องแข็ง เนี่ย ใส่ช่องฟิต <laughs> เห็ดช่องฟิตนะเนี่ยเห็ดใส่ช่องฟิตแล้ว ดู ยังอยู่ยังอยู่ นี่ นี่ตะมุตะมิดำดำนี่ใช่นะ นี่ นี่เนี่ย ดูอ่ะ นี่ก็ใช่นะดำดำเนี่ย นี่นี่ นี่ ดู นี่ อยู่ดีมีสุข มองไม่ค่อยเห็นเพราะมันก็แห้งๆกรอบๆไปหน่อยแล้วนะ เนี่ย ดำๆอ่ะ ก็กรอบค่อนข้างจะกรอบไปแล้วเนี่ย เก็บก็เก็บได้ แต่ของเราเยอะแล้ว กินยังไม่หมดที นี่ใช่หมดนะนะ เนี่ย ดำๆนี่ เนี่ย นี่ มีแต่เห็ด เห็ดเลยเห็ดเลยเนี่ย ดำๆนั่นนะทุกคน ดู อันนี้เราคลานเลยนะ คลานถ่าย <laughs> ตะกี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงนู้นตรงที่เยอะๆนี่คลิปยาวไปแล้ว เดี๋ยว นี่ แต่มองไม่ค่อยเห็นนะ เพราะหิมะมันกลบไปส่วนหนึ่งแล้วเนี่ย ต้องดูแบบใกล้ๆเลยถึงจะเห็น นะ แต่ถ้าอยากกินก็ได้อยู่นะเนี่ยดำๆนะ ไปดูตรงโน้นกัน นี่ก็มืดแล้ว ตะวันก็เริ่มจะลงแล้ว เริ่มลงแล้ว ถ่ายตรงนั้นให้ดู ปิดคลิปนะทุกคนที่ยาวไปแล้ว โอ้ย เย็นอุ้ยเหยียบแล้ว น่ะ นั่น ฮะ น่ะ นี่ ใช่นะเนี่ย ตรงนี้เราไม่เห็นตอนที่เรามาตอนนั้นเนี่ย นั่นนี่ ตะเมาะตะแมะเนี่ย โอ้ตอนนั้นเราไม่ได้มาตรงนี้ เราเลยไปนู่นเลย ก็ไม่เห็น นะ นะ นี่ โอ้ย เหยียบเลยเหยียบเลย นอนแอ่งแมงอยู่นะ เข้ามาตรงนี้นะ เยอะอยู่นะตรงนี้ก็ โดนเราเหยียบไปซะแล้วครึ่งหนึ่ง อยู่ตรงไหนเนาะทีนี้จำไม่ได้แล้ว ตรงนี้หิมะลง แล้วว่าตรงนี้นะ หิมะลงแล้วจำเห็ดไม่ หาเห็ดไม่เจอค่ะ เฮ้ย แล้วว่าตรงนี้นะตอนที่เรามาเก็บ มันใช่ไหมอ่ะ แล้วทำไมไม่มี ที่แน่ๆมันไม่ใช่ตรงนั้นเพราะมันอยู่ตรง หิมะลงกลบแล้วก็หาเห็ดไม่เจอแล้วก็จำที่ไม่ได้ งง เอ๊ะมันน่าจะเป็นตรงนี้แต่ไม่มีเห็ดสักดอกก็มีคนมาเก็บ สรุปคือ อะไรวะ ก็บ่มี นะ งงจัด มาถ่ายตรงนั้น งงวะ หาไม่เจอเลยทุกคน ไม่จำไม่ได้ ไม่ใช่ตรงนี้แน่นอนนี่มันไกลเกิน อีกอย่างดอกเห็ดก็หาไม่เจอ หิมะมันลงกลบไปหมดแล้ว โอ้ย โอ้นี่สงสัยตรงนี้นี่ใช่จริงด้วยนี่ นี่ นี่ ช่วง เนี่ย มันหิมะมันกลบเราเลย จำที่ไม่ได้ จริงนี่นี่ แห้งๆเนี่ย เนี่ย เออ ดู เนี่ย เนี่ย แห้งๆดำๆใช่จริงเลยเนี่ย ถ้าเก็บนะ ได้อยู่ แล้วก็ไป ล้างแล้วมันก็จะตึงขึ้นมาเนี่ย จริงด้วย หาเห็ดจังก็หา ทอง หายากจน <laughs> มองไม่เห็น นะ ยังก็หาทองหายเลย นี่ นี่ โอเค ยาวไปแล้ว โอเคจ้า เดี๋ยวค่อยเจอกันเนาะคลิปหน้า สรุปว่าเห็ดมันก็ได้แห้งเหี่ยวไปกับหิมะแล้ว แต่ถ้าจะเก็บก็ได้อยู่จ้ะ แต่มันก็หาไม่ค่อยเจอนะ เพราะมันเป็นอย่างเงี้ย หิมะปกคลุมมันไปเรียบร้อยแล้ว โอเคจ้าทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ